ปีนปาซีแล้วก็อบป,ป่าหรือว่าภาษาไทยเรียกว่าอออป่านะทุกคนเอา้าสบายดีเอฟซีทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่เมื่อนี้กะอากาศดีทุกคนเนื้อจะมันยังฝนตกนะเมื่อนี้บ่าทองชีกะเอ็ดกิน วิ่งป่าทัวเลยนะให้เอฟซีทุน่นในเบื้องกำกันทัวเลยเมื่อนี้การเนื่องจากว่ามท่านได้ไปถ่ายวิธีสะบานการเนื่องจากว่าคนตกมันทัวเลยไปยุเเฮามานะ เขาจะนึ่งเขาก่อนะทุกคนนะนึ่งเขาแล้วเขาจะลาบป่าทุกคนนะลาบป่าเซเข้ากับเข้าหน้าทุกคนเลยข่าวฮักอะไร หน้ากากนี่นะหองดำปลาเมื่อคืนนี่โทรเลยนะได้ปลาซีมาเมื่อคืนนี้คนเลยนะวันนี้เราจะอ้อเอาเอา้อ,อปลาเอาสุกคนเลยอ้อหรือว่าอบเอานะ คนตกทุกคนเอ้ยนะเอาไปเสื้อม่ได้เนื่องจากว่าเขาลับปลาเมื่อคืนนี้ก็ได้ปลามามื่อนี้ก็เ่าทงสีหรสิลาปลาทุกคนเลยลาปลาหรือว่าอบปลานะมีปีงปลาในะมื่อนะนี้นี่ปลาเขาได้มาเมื่อคืนทุกคนเลยอันนี้เขาปั่นกันทุกคนนะเอาไปเอ็ดมองเมื่อคืนนี้แลวก็บางคนก็นดำดำยิงเอาทุกคนนะยิงเอาหน้ายิงเอานาเอานะเอาปั่นกันสี่คน กระไดคูหนึ่งประมาณอยู่โถยปายมันนี้บาทองชีกับเอชเอลาบแล้วก็อ้อมนะกับปิงบางเธอลาบนี่ยเจเบเราทุกคนเลยนะเนื่องจากว่าคนมันตกเนี่ยบาตรทองสี่สิบปเอากับอบ ใส่ป่าก็อะน,นะจะใส่เอาก่อนนะป่านี่นะป่าเสียบางเหงน,นี่แล้วเถอะนยสีป่ากูมักไม่คกนะนุกคนนี่ตัวนี้เฮาสีอบเอานะหรือว่าเอ้อป่านะทุกค,คน What? พงเข้าแล้วเขาจึงค่อยปีนป่าแล้วก็อบป่านะทุกคนนะเนื่องจากผลตบเอาเกมเกมจะอบป่าแล้วบัดนี้ทุกคนเลยเกมอบป่าเขาจะอบป่าเขาก็จะดังไพ่เขาก่อนนะถ้าไม่ได้ทานแล้วก็ปีงป่าพร้อมถ้าเราไม่ได้ทานนี่มัน มีเป็นธานเฮาปีงป่ามันก็มีคักตัวคนตกทุกคนเอ้ยอายุเฮาอีแหล่ทุกคนไอ,ญญอน้นะวันที่เศร้าหาวันที่เศร้าหา้าเดินเดินเจ็ดไปทางเ่มไม่ได้แล้วทุกคนเลยนะสิไป็่าตุทีเศร้าบ้านเฮาทุกคนเบิ่งเท่านั้นแหละทุกคน ตัวนี้เราจะอบทุกคนเอ้อบเอาตัวนี้เอาซอยจำมื่อคืนทุกคนเลยเนื่องจากว่าฝนตกแห้งเอาเลยไม่ได้ถ่ายเอฟซีบ้างนี่เอาซอยจำเลยกินเนาอบเอาทุกคนกระโจงกระโจงใช่เพิ่มตัวนี้นะเพิ่มกระหนาวตัวนี้เนื่องจากฝนตกเพิ่มกับผากัะพิงไผ่ลุลุกกระพิงไผ่น้ำกันทุกคนเนะ อบ oh, ป๋าก่อนเราจะคอยปีนถูกไหน้ไม้ถูกน,ะน,ไกนเไยนี่น้ำไม้หกอคาฮาวเตลธรรมาตินี้ อมตรวจทุกคนเอ้ยเอฟซีปากังไอ้ทนเขาอุปากัง แซ่บทุกคนเลยปีงปลาสดๆปลาจากน้ำเซ่บังเฮงเข้ามาทุกคนเลยอาหารแซ่บนะทุกคนเมื่อนี้นะนี่ปีงปลาเซ่แล้วก็อบปลาหรือว่าภาษาไทย,เ,ยเรียกว่าอออปลานะทุกคนบอกเลยว่า เอาไปเมื่อคืนน he ี่ห er hmm. so ้าคนโทษนะเอาได้ประมาณอยูซีโลฮาโลนี่แหละเอากินแน่ฮาวซอยจำเมื่อคืนนี้กับปได้ทศไทยเอฟซีเบิ่งดอกเนื่องจากว่าฝนตกโทษเลยเมื่อคืนเนี้เริ่มมาพายุเหามานี่เรื่องันนี้ก็เริ่มแต่วันที่เสาร์วันวันที่เสาร์หาเดือนเดือนเจ็ดโทษเลยนะแต่ว่าอยู่เขตบัตงซีอยู่นี่ฝนตกตะวันนี่แต่วันที่สิบเก้า มามาทุกคนมา FC ฟังไทยหรือว่าฟังเลาาก็แล้วแต่เวียดนามหรือต่างประเทศอันนี้คือแก้วขี้ป่าขี้ป่าปลาน้ำหลัะกัปลาจาดปานกัน,กนทุกคนอันนี้คือหน่อไม้นะหน่อไม้บ้านเราเองทุกคนอันนี้คืออ้อป่าหรือว่าอบป,ป่าก็แมนอิงตามเอิญนะอันนี้คือปีงป่าเซ่ทุกคนเลยปีงคาเต่าไพเลยเนื่องจากว่าฝนตกมันหนาวบาตรงสีงพลาดผู้เดียวเลยวันนี้นะ กินมืเมดเนาะทุกคนได้เพ้อเดียวบางทุงสีเนื่องจาก,กวัลุก,กไปเมาดตัวนี่ไปเฮินหน่ายไปเฮินไม่เท่านะเอามาทุกคนมาปีนปลานี่คัก,กนี่ปลาซี đây tôi có đang kinh hãi đấy.